ไปแล้วครับสมาชิกเก่าของเราเจ้าอีซูซุร็อกกี้ วันนี้ขายครับวันนี้ทั้งขายนะขายรถเก่าออกได้รถใหม่เข้ามาที่ แซดสามสองศูนย์สามสองสามซีซี ไปแล้วครับรถเก่าของเรา ขึ้นหัวลากสวยๆลงชุมพรครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับวันนี้วันดีครับ ขายรถเก่า รับรถใหม่เข้ามานะครับ เลิกงามยามดี เดี๋ยวไปดูหัวลากนะครับ ว่าสวยแค่ไหน หัวลากสามหกศูนย์ หัวลากสามหกศูนย์แต่งเต็ม นี่ครับ ไฟสปอตไลท์ เยอะจัด สวยมากครับ สามหกศูนย์คันนี้ ขนเจ้าร็อกกี้ จัมโบ้ นะครับกำลังขึ้นเทรลเลอร์ ไปแล้วครับเจ้าร็อกกี้ ไปอยู่ชุมพรนะครับ ก็ <laughs> ไปมั่งมั่งมีมีค้ำค้ำคุณคูณนะครับ จะขึ้นได้ไหมครับนี่ มันมัน มันต้องเอาไม้มาห้อง ห้องรอ หนาหนาเลยล่ะ ห้องรอหนาหนาเลย นี่ครับเจ้าร็อกกี้ไป ชุมพรนะครับ ก็ไปหาเงินหาทองให้เขานะครับ มั่งมั่งมีมี ครับผม กำลังเอารถขึ้นนะครับก็ประสบปัญหาเรื่อง หางมันคูดพื้นนะครับ ขึ้นเจ้ายีสุ สามหกศูนย์ตัวแรง แต่งเต็ม นี่ครับ ขายสมาชิกเก่าออกอยู่ร่วมกันมาสามสิบปีครับ ก็ต้อนรับสมาชิกใหม่ครับ คนซื้อไม่มาดูรถเลยนะครับคนซื้อเนี่ย ผมก็ขายตามสภาพครับแต่รถผมนี่ใช้งานสองร้อยประจำครับ <coughs> ไม่มีปัญหาครับ ขึ้นได้สบาย ก็ ถ้าขยันเติมน้ำมันเครื่องก็ ใช้ได้อีกนานครับ แต่ถ้าจะให้ดีก็เปลี่ยนลูกสูบกับปลอกสูบใหม่เครื่องมันเริ่มหลวมแล้ว ขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นได้ไหมครับนี่
มันยังไงน่ะที่เราใต้นะ
ขวานใหญ่ๆสี่เหลี่ยมนั่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันมันหันรถไหลขึ้น
ว่า คือหมายเขาจะถอยใส่โน้นนั่น แล่นขึ้นรถ หางตัวนี้หางวอวชิระเมธีเฮ้ยไม่ใช่ หางหางหางวอวชิระนะครับไม่ใช่เมธีนะครับไม่เกี่ยวกับพระนะครับ ขอโทษด้วยครับ หางตัวเดียวกับผมเลย กับเจ้าธานอสนะครับ ธานอสก็วอวชิระ
ชอบหางแหละอยู่พยายามแบบ
นี่ครับเราจะเอา
ไม่เขาเกิดหรอก
เอา เอาลองมึง ลองมึงลองมึง ค่อยๆเด้อ ไปแล้วครับ เครื่องคันนี้บอกเลยว่าแรงไปไป เบิ้งล้อเนี่ยเบิ้งล้อเนี่ยตรงมานั่น ไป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  ดีบล็อกดีบล็อก อือ ไปไปเออเรียบร้อยครับนี่ตัวแรงครับ ไปครับไปอยู่กับเขาก็มั่งมั่งมีมีคำคำคูณคูณนะครับเด็ก แล้วพบกัน อี พี ต่อไปครับ วันนี้ขายสมาชิกเก่าเดี๋ยว อี พี ต่อไปจะไปดูนู่น สามสองสาม จี ซี นะครับ แล้วพบกันขอบคุณมากครับ